เอาละฮะท่านผู้ชมมาพบกับเชฟหำแหล่เช่นเคยแหละครับวันนี้เชฟขอเสนอเมนูสูตรน้ำจิ้มแจ่วซอยจุสูตร2ระบบครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนั้นเชฟขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับแรกทำการแจ่วขมนะครับทำการต้มขี้เพี้ยให้สุกๆก่อนนะครับแล้วก็ทำการซอยผักหอมร่วมใบมะกรูดไว้และทำการซอยเนื้อชิ้นตามความชอบเลยนะครับใครชอบบางหรือชอบหนาก็จัดไปเลยครับ เรามาดูวิธีการปรุงน้ำจิ้มแจ่วทั้ง2สูตรพร้อมกันเลยนะครับใส่ข้าวคั่วหอมๆเข้าไปตามด้วยพริกป่นผงชูรสสำหรับสูตรขมใส่ดีวัวลงไปครับแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาและสำหรับสูตรเปรี้ยวนะครับใส่น้ำมะนาวลูกมะนาวไป1ลูกนะครับสำหรับสูตรนี้ใส่น้ำต้มสุกไปก่อนนะครับคนคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ทำการใส่ผักที่เราซอยไว้นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จวิธีในการทำน้ำจิ้มแจ่วซอยจุ2ระบบขมและเปรี้ยวกันเพียงเท่านี้นะครับง่ายๆครับแต่บอกเลยว่าแซ่บมากครับและสำหรับเมนูนี้ก็ขอประทานอภัยขอโทษท่านที่ไม่กินเนื้อวัวและไม่กินของดิบนะครับถือซะว่าดูเพื่อความบันเทิงนะครับ
บ้านเฮาบ่ได้มีหยังดอกนะครับผมมันมีคำหนึ่งครับผมที่ผมมักที่สุดเลยนะครับผมก็คือคำว่าบ้านเฮามันก็ส่ำนี่แหละบ้านเฮาอาจสิบ่ได้มีเงินแสนบ่ได้มีเงินล้านนะครับผมบ้านเฮาอาจสิบ่ได้สวยหรูแล้วก็เป็นทุนนิยมของสังคมนะครับแต่ว่า